สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคในการผสมเกสรของข้าวโพดนะคะ วันนี้ เราจะมาสอนเทคนิคในการผสมเกสรข้าวโพดทับทิมสยามทานดิบค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นดอกตัวผู้นะคะ ดอกตัวผู้ ปกติตามธรรมชาติก็จะมีพวกแมลงพวกผึ้งพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาช่วยผสมเกสร แต่ว่าถ้าเราอยากจะให้ชัวร์เหมือนกับ ติดเมล็ดเขาเรียกติดเม็ด 100% อ่ะ เราก็จะมาช่วยเขาโดยการเอา ดอกที่เป็นตัวผู้อะค่ะ มาถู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 กับ ไหมที่เป็นตัวเมียค่ะ ไหมตัวเมียนี่ค่ะ ช่วยเขาเพื่อที่จะให้เขาอะ เปอร์เซ็นต์การติด เยอะขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นตามธรรมชาติค่ะเขาต้องรอเหมือนรอตัวผึ้งตัวแมลงต่างๆอะค่ะ มาเอาจากตรงเนี้ยตัวผู้ มาเพื่อที่จะมาเกาะตรงตัวเมีย แต่อันนี้เราสามารถช่วยเขาได้ มันจะทำให้เมล็ดเต็ม ฝักเต็ม เนี่ยค่ะ ข้าวโพดพันธุ์ทับทิมสยาม เทคนิคง่ายๆ ทุกคนสามารถทำได้